พระพุทธเจ้าบอกไว้วิธีสิ้นกรรม ท่านตรัสไว้ในเรื่องของกรรมที่ควรรู้หกอย่าง หนึ่ง กรรมคืออะไร พระองค์บอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เหตุเกิดของมันมาจากไหน ผัสสะ นิทานะสัมภวะแห่งกรรม เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ แล้วมันส่งผลยังไงล่ะ ความมีประมาณต่างๆของมันเนี่ย กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์เทวดามี เรียกว่าเวมัตตาแห่งกรรม ความมีประมาณต่างๆของกรรม วิบากของกรรมมีไหม มี วิบากของกรรมคือผลของกรรมมีสามระดับนะ ให้ผลในปัจจุบัน เวลาถัดมา เวลาถัดมาอีก ความดับของกรรมมีไหม มี ความดับของกรรมก็ดูจากเหตุเกิดมัน มันเกิดตรงไหนมันก็ดับตรงนั้นแหละ ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ความดับกรรมก็ต้องมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ถูกต้องเยี่ยมมากนะ สุดท้าย ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมนะ คืออะไร มรรคมีองค์แปด พระองค์ตรัสว่า อริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทานะ ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม